ต้องบอกว่า
โอ้โห
มันดูคึกคักมาก คือ
เออ
ผมเห็นภาพเนี่ยผมยังรู้สึกแบบเออมันดูสนุกสนานดูแบบคึกคักจังเลยแต่นอกจากความสนุกแล้วมันมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ด้วยนะพี่บ๊อบ
ครับผม
นะฮะสำหรับนี่เลยเป็นการประกาศความภูมิใจนะฉลอง Pride Month นะฮะก็ต้องบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเข้าสู่ Pride Month นะฮะนะก็บอกเลยว่าเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการสร้างปรากฏการณ์ปรากฏการณ์นะครับของ LGBTQ นะฮะกว่า ห้าร้อย ชีวิตนะครับร่วมขบวนพาเหรดนะสะบัดธงสีรุ้งสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมนะฮะพร้อมกับดันเทศกาล Pride ไทยเนี่ยนะฮะให้เป็น Top of Pride Destination
ของคนทั่วโลกนะฮะ
ของทั่วโลกเลย
ปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับได้เกิดขึ้นจากความหลากหลายของบุคคลที่เกิดจากความแตกต่างนี่
ครับ
เออความเท่าเทียมว่างั้นเถอะของของทางเพศเออนำทีมโดยแม่ลูกเกดนี
นี่ ครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็น
่เอออุ้ยแต่กี้
อันนี้บาซูมาด้วยนะ
เออ
อ่าคุณเดบบี้คุณกัมป้าพี่โจอี้ไปด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนเนี่ยโอ้โหมีคนดังๆไปมากมาย
อืม ใช่ครับนี่งานนี้จัดขึ้นที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้เลยโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ มิวกี้อันนี้มิวกี้
อืม
นะครับนะฮะโอ้โหคนไปเยอะมากนะครับมีพี่โย
มีใครอีก อันนี้เอ้ยพี่โย
พี่โยยศวด
โอ้เราชอบชุดจังเลยอ่ะแต่ละคนแบบแบบฟาดอ่ะใช้คำว่าฟาด
ี เนี่ยคือแต่ละคนนะไปนี่ดีเจมะตูมหูชุดสวยมากมีผีเสื้อด้วย
ไอ้นี่ เอ้ยทำไมเราไม่เอามาใส่มั่งวะวันเนี้ย
คุณมีเหรอ
ไม่มีเราต้องอยากเราไม่ยอมเรารู้สึกแพ้รู้สึกแพ้ประตูม
เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้คุณคุณคุณนั่งคุณนั่งคุณนั่งไป
<laughs> ทำไมคุณจะไปไหน
ผมจะไปหาพ็อปให้คุณ คุณจะได้ไม่ต้อง
ไม่หาจริงเหรอไม่เอา
นี่ โอ้โห สวยๆสิ นี่
มันไม่ใช่มันเหมือนผ้าห่ออะไรสักอย่างอะ
สวัสดีสโนไวท์ <laughs> นี่ไง
อะไร อ่ะ
อ้าวให้มันแบบสีสันไง
มันเป็นผ้าคลุมโต๊ะอ่ะ
ไม่เป็นไรสีสันนะฮะนี่อแมนด้าอแมนด้า
เออ
เห็นไหมฮะอแมนด้าก็มา
เออไปเอาแพนด้าดีกว่าไปยุ่งกับฉันเลย
<laughs> นะครับ
เออครับ
นี่ฮะมากันเยอะแยะมากมายทีเดียวเป็นเป็นการรวมตัวกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยนะฮะเข้ามากันนะเพื่อที่จะมาร่วมกันผลักดันนะความเท่าเทียมนะฮะนะหลังจากที่เขาเนี่ยนะจะมีนโยบายการสนับสนุนให้เกิดขึ้นนะครับนี่สำหรับการสมรสเท่าเทียมอะไรต่างๆนะเขากำลัง
โอ้ยแมนด้าสวยจังอู้คน อ่าโดยทุกคนมีความยินดีที่จะเห็นสิ่งที่สู้กันมาเป็นความจริงและอยากให้ความเท่าเทียมเกิดขึ้นจริง
ช่วยกันผลักดันอยู่ โอ้
บนประเทศไทย
เมื่อกี้เห็นไหมคุณลูกเกดขึ้นไปสูงมากเลยนะ สูงสูงมากนะฮะนี่ คุณเก๋ชลดานะครับอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปฟังนะฮะเหล่าบรรดาคนบันเทิงซิว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยจะผลักดันนะฮะชาว
ครับผม
LGBTQ
ครับ
นะครับให้เท่าเทียมกันนะครับอ่ะไปฟังเลยครับ
อ่ะ ฟังครับ
อย่าทำให้ Pride Month หรือ แอล จี บี ที เป็นแค่กิจกรรมที่จัดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไป แต่ร่างข้อกฎหมายเพื่อเอื้อชาว แอล จี บี ที ให้มันเป็นกิจวัตรด้วย ให้มันสามารถใช้งานได้จริง อยู่ได้จริง และเราจะอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่ในสังคมได้อย่างยั่งยืนครับ
การชอบผู้ชายมันก็ไม่ได้ผิด จะผู้หญิงชอบผู้หญิงมันก็ไม่ได้ผิดเพราะทุกคนคือกฎหมายมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ท้ายสุดแล้ว กฎหมายที่เราจะได้สิ่งที่เรา มันไม่ควรยึดติดกับว่าต้องเป็นชายกับหญิงหรือว่าอะไรเท่านั้นแค่นั้นเอง
แกอยากจะบอกทุกคนรุ่นลูกรุ่นหลานว่า being different is good and everyone is equal ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรเราจะชอบไม่ชอบอะไรก็ตาม มันเริ่มแข็งแรงมากขึ้น แต่ก็ยังไม่พอค่ะ เพราะว่า คนที่เพศเดียวกันอ่ะยังไม่สามารถที่ จดสมรสทะเบียนได้ เพราะฉะนั้น it's time it's time แล้ว
อ่า
อืมจริง ความเท่าเทียมเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
เออ
นะครับนี่เห็นไหมฮะก็เป็นความคิดเห็นจากเหล่าบรรดาคนบันเทิง
ใช่ครับซึ่งเราว่าเรื่องเนี้ยสำคัญ
นะครับ
เพราะแอล
ใช่
จี บี ที แอล จี บี ที ตอนนี้มีคำว่า คิว พลัส ด้วยนะ
ถูกต้อง
เออ ถือถือว่าเป็นความแตกต่างเราเข้าใจ
อืม
แต่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ถูกต้องนะครับ
อันเนี้ยเราเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
หลายประเทศนะฮะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะสำหรับประเทศไทยของเราเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการตื่นตัวกันเยอะเห็นไหมฮะเริ่มมีการแบบผลักดันให้เรื่องนี้แบบถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยผมเห็นด้วยนะโดยความเป็นส่วนตัวเลยนะ
อืม ไม่ ไม่เพราะเอาถามจริงเราก็ แอล จี บี ที คนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการได้รับการยอมรับอะ
อืม
การที่ไม่เห็นว่ามันเป็นสิ่งแปลกแตกต่างอะมันเป็นสิ่งที่ที่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรควรได้รับเท่าเท่ากัน
อืม ถูกต้อง
เออจริงๆอะอย่างเช่นทำไมหลายคนถามว่าทำไมต้องเรียกร้อง แอล จี บี ที ทำไมต้องเรียกร้องถึงความเท่าเทียมเราเชื่อว่าเรื่องของ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่เราจะคบกับใครเราจะอยู่กับใครก็ได้
ถูกต้อง
เราไม่จำกัดเพศเออไม่จำกัดจริง
อืม
คือบางทีเดี๋ยวตอนทุกวันนี้เอาจริงน้องเราหลานเราหรือหลายๆคนก็เข้ามาถามว่าแบบ เออเธอชอบใครบอกพี่ผมผมตอบไม่ได้จริงๆอ่ะอันนี้เราขอย้อนกลับไปอันเนี้ยในในส่วนตัวเลยนะ
ครับ
เราเวลากลับบ้านไปเราชอบถามว่าลูกอยู่ไหนเมียอยู่ไหนอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราอ่ะไม่เราไม่ได้อยากได้เจอคำถามเนี้ย
อืม
เราอยากเจอคำถามแบบเป็นยังไงมีความสุขดีไหมสบายดีไหมมีแฟนหรือยังเรายังโอเคนะ
อืมสบายดีไหม กะ การงานเป็นยังไงบ้าง
เออมีแฟนมีแฟนไม่พาแฟนมาด้วยเหรอเราโอเคแต่แบบมีลูกมีเมียหรือยังอย่างเงี้ยไม่จะตอบยังไงอ่ะ
อืม อืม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 
เราจะจะไปต้องไปนั่งอธิบายว่าแบบอ๋อนี่เงี้ย
เราชอบแบบนี้นะแบบนี้เราไม่ได้ชอบนะอะไรอย่างนี้
เออ เออเราอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะเออ
อืม ครับผมแล้วมันนอกเหนือจากนั้นคือเรื่องของการสมรสนะฮะจดทะเบียนสมรสเรื่องของมันก็จะมีส่งผลไปถึงอะไรอ่ะ อ่าค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆหลายเรื่อง
คือเรื่องของการจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบบสมมติว่าเราอยู่ด้วยกันกับอีกคนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้เป็นใครหรือว่าเป็นเพศไหนก็แล้วแต่แต่เนี้ยถ้าเราไม่มีทะเบียนสมรสถูกต้องอ่ะบางทีเราอยู่กันสองคนเราดูแลกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม ครับ
เศรษฐกิจเรื่องอะไรเงี้ยพี่จ๊อบเรื่องของการทำมาหากินเราทำมาหากินด้วยกันมาตลอดเวลาแล้วอยู่ดีๆอ่ะคนอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่มันไม่ได้มีข้อกฎหมายกำหนดว่าเราคือคนเนี้ยคือคู่ชีวิตเราอ่ะ
อืม
เขาไม่สามารถมาดูแลกองมรดกคือทรัพย์สินที่เราหามาด้วยกันได้อ่ะ
เออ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 
อันเนี้ยเราเรียกว่ามันมันถึงสำคัญกับ แอล จี บี ที ไงรวมถึงเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยบางทีพ่อแม่เราไม่อยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
คนเนี้ยเพื่อนเราเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นแฟนเป็นเพื่อนเราเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะดูแลเราจะเป็นคนเซ็นบอกว่าเราเขาคือเขาเป็นคนที่อยู่กับเราดู
อืม อืม
รู้จักเราดีที่สุดอ่ะมัน
ทำไม่ได้
ถ้ามันถ้ามันไม่มีกฎหมายข้อเนี้ยมันทำไม่ได้ไง
อ่า ก็คือมันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายที่เวลาเกิดเรื่องอะไรฉุกเฉินอะไรขึ้น
ใช่
จะมีการเซ็นยินยอมอะไรกันได้
ใช่แล้วไม่ใช่รวมถึงว่าเราบอกว่าเราทำมาหากินมาบางทีว่าไม่ใช่ครอบครัวไม่ดีนะครับครอบครัวเราก็ดูแลเขามาตลอดแต่พอเราดูแลสองคนพอเราจะ
ใช่ไหม อืม
จะจะ มันจะยังไงอะเพราะกฎหมายมันไม่ได้กำหนดอ่ะมันไม่ได้ซื้อบ้านด้วยกันได้ซื้อรถด้วยกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออมันไม่ได้มีสินสมรสอ่ะ
โอเค ครับผมนะฮะ แต่ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะ ที่เราเห็นมีหลายภาคส่วนมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับผมนะอ่ะก็รวมไปถึงคนบันเทิงด้วยนะครับอ่ะปรบมือหน่อยเรื่องนี้
ครับผม แล้วงานนี้ก็จะจัดยาวๆไปนะตลอดเดือนมิถุนายนทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกเลย
โอ้โห นะครับเขาถือว่าเป็นเดือนแห่ง
ใช่ครับ
Pride Month เลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับผม